Tell me you journal without telling me you are journal.
หากคุณเป็นสาย journal เหมือนน้ำหวานนะคะ ถ้าเห็นอะไรที่มันน่ารักอะไรที่เป็น packaging อะไรที่เป็น stickers มันหยุดไม่ได้ที่จะแกะจะแคะมาแปะสมุดของเราเป็นเหมือนกันไหมคะ สติ๊กเกอร์ที่น้ำหวานแกะตอนต้นคลิปอะค่ะ อันนั้นมาจากร้านที่ชื่อว่าไก่โวยวายค่ะ เป็นร้านที่ขายอาหารเกี่ยวกับ junk food fast food and everything about chicken thingy ปกติที่บ้านน้ำหวานทำอาหารทานเองค่ะ แต่ช่วงหลังๆ เวลาน้ำหวานกับคุณแม่ไปเฝ้าร้านไอศครีมด้วยกันนะคะ บางทีมันก็จัดการไม่ทันนะคะ ก็เลยใช้วิธีสั่งอาหารเอา และพวกแอปสั่งอาหารก็แบบโอ้โหถาโถมลดเหลือเกิน ใส่โค้ดอันนี้ 40%ใส่โค้ดอันนั้น 35%ไปไปมามาบางเมนูเลยกลายเป็นถูกกว่าทำเองซะด้วยซ้ำนะคะ อย่างตอนต้นคลิปอะค่ะ คุณแม่สั่งเป็นเบอร์เกอร์ไก่ทอดนะคะ ส่วนน้ำหวานสั่งเป็นข้าวหน้าแกงกะหรี่ไก่ค่ะ ที่น่าตกใจจนเอามาทำเป็นรีวิววันนี้ก็คือชิ้นมันใหญ่มากค่ะ เป็น chunky burger แล้วจานของน้ำหวานนะคะ สามารถแบ่งเป็น 2 มื้อได้สุดยอดเลยค่ะ